สวัสดีครับทุกท่านนะครับที่กำลังรับชมอยู่นะครับ วันนี้ผมมีคลิปสั้นๆจะมานำเสนอกับท่านที่รักการแต่งบ้านนะครับ อันนี้หน้าบ้านผมประตูหน้าบ้านนะครับ มีโคมไฟอยู่นะครับตัวนี้เป็น งาน เครื่องปั้นดินเผานะครับเป็นรูปนกนะครับ แล้วก็มี ช่องรูเพื่อให้ มีไฟอยู่ข้างในแล้วก็มีไฟลอดออกมานะครับ มีสองข้างประตูสองข้างนะครับ เนื่องจากว่าผมทำมานานแล้วประมาณเกือบเกือบสิบปีแล้วนะครับทำให้มัน โคมไฟที่อยู่ข้างในมัน แตกเปราะนะครับ เนื่องจากใช้เวลานานแล้วตอนนี้นะครับ เป็นไฟครอบทำจากอะไรเรามาดูกันนะครับ ผมต่อไฟผ่านเข้ามานะครับลอดเข้ามาข้างล่างนะครับ ฝังสายไฟไว้ข้างในนะครับ ถ้าทำขายมันจะมี คุณต้องไปซื้อที่ผมซื้อมาจากด่านเกวียนนะครับ มีโคมเพื่อจะครอบไฟกล้อง เพื่อไม่ให้น้ำฝนเข้าเวลาฝนตกนะครับ ก็ต้องหาโคมไฟมาปิดไว้อันนี้ผมดัดแปลงเอาจากอะไรอันนี้สิบปีแล้วมันเปราะ มันกรอบแตกออกแล้วนะครับเพราะนั้น ต้องมาทำใหม่นะครับ ได้อันนี้มานะครับ ราคาหลักสิบนะครับมาทำโคมไฟสวยหรูเลยนะครับ อ่า ก็อันดับแรกก็ ถอดออกนะครับ ไปใช้ ตัวนี้มันจะเล็กนิดนึงมันจะเข้าหลอดไฟไม่ได้นะครับ ต้อง ไปตัดออกนะครับ บริเวณนี้นะครับจุกนี้ก็สวมหลอดไฟเข้าพอดีข้อสำคัญต้องเลือกหลอดไฟชนิดที่เล็กนิดนึงนะครับแต่หลอดใหญ่มันก็จะเข้าไม่ได้นะครับ ต้องผ่าให้กว้างขึ้นมันก็ไม่ค่อยดีนะครับตอนนี้จะกั้นน้ำได้ดีกว่านะครับ เราเลือกตัดคอนี้ไปตัดกันเลยครับ ผมก็ใช้ลูกหมูนะครับใส่ใบตัดเหล็กตัดเลยนะครับจะได้ไวและสะดวกนะ เสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ กว้างขึ้นมาแล้วน่าจะสวมได้แล้ว อีกอันหนึ่งนะครับ สองอัน ตัดกลมนะครับ ก็พอดีเลยนะครับ ก็จะมา ติดที่คอของฐานไฟพอดีนะครับ ไม่ถึงพื้นนะครับเพราะนั้นฝนตกลงมาน้ำก็เข้าไม่ได้หลอดไฟก็ไม่เสียเร็วนะครับ ใช้ได้นานนะครับ แล้วก็มีครอบไว้เหมือนเดิม เรียบร้อยนะครับ ทำอีกข้างหนึ่งกัน อืม เสร็จแล้วทั้งสองข้างนะครับ แล้วเย็นนี้เรามาดูกันเปิดไฟดูว่ามันจะออกมาสวยแค่ไหนนะครับสำหรับ โคมไฟหลัก ยี่สิบบาทนะครับหลอดละยี่สิบบาทนะครับ นั่นแล้วนะครับ ค่ำมาตอนนี้เวลาประมาณเกือบเกือบทุ่มหนึ่งนะครับ แสงก็จะประมาณนี้แต่ว่า สภาพแสงจะไม่ เหมือนกับที่ตาเห็นเท่าไหร่นะครับเพราะว่าโทรศัพท์ถ่ายด้วยโทรศัพท์นะครับมัน ชดเชยแสงขึ้นมานะครับ จะเปิดให้ดูว่ามันจะประมาณนี้นะครับ อันนี้จ้าจ้ากว่าความเป็นจริงมากเลยนะครับ ที่จริงแสงเบากว่านี้ อ่า ปั๊บปึ๊บนะครับเนี่ย สองข้าง อีกข้างหนึ่งก็จะ ตรงนี้นะครับ อ่าอีกด้านนี้ นี่ก็สวย ครับ โคมไฟจาก ที่ให้น้ำไก่นะครับ แสงออกมาครับแค่นี้ครับน้ำก็ไม่เข้าหลอดไฟอันนี้ใช้นานมากนะครับหลายปีเลยนะครับจนลืม ข้างโน้นนะครับ สองข้าง ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ